ครับผมสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการสมัครเข้าใช้ Krungthai Connext นะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับการที่จะใช้ Krungthai Connext ได้นี้ต้องมารู้สรรพคุณก่อนนะครับว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับคือแอปตัวนี้นะครับถ้าเราสมัครบริการเสริมตัวนี้ไปนะครับก็เป็นบริการฟรีนะครับจะแจ้งเตือนนะครับแจ้งเตือนการใช้เงินผ่านบัตรเครดิตหรือว่าเงินเข้าบัญชีหรือว่าจะเป็นเงินออกบัญชีก็แจ้งเตือนในแอปพลิเคชันผ่านแอป ไลน์ นะครับผมก็เป็นการเชื่อมโยงกันระหว่างแอป Krungthai Next กับแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับโดยจะเพิ่มความสะดวกให้กับเรามากยิ่งขึ้นนะครับพอเราสมัครแล้วเราจะไม่ใช้เราก็สามารถยกเลิกได้นะครับอ่ะไปดูวิธีกันเลยนะครับก่อนอื่นเราต้องสมัครแอป Krungthai Next เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ ด้วยนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ไปที่แอป Krungthai Next เลยครับก็หยิบมือถือมานะครับก็เข้าไปที่ Krungthai Next นะครับ พอมาสู่หน้านี้นะครับนี่นะครับมันก็จะขึ้นหน้าแรกเลยนะครับสมัครเลยนะครับ Krungthai Connext นะครับผมก็เราก็กดคลิกเข้าไปเลยครับพอเรากดเข้าไปนะครับมันก็จะไปมันจะให้เรา add เป็นเพื่อนใน ไลน์ นั่นเองนะครับชื่อว่า Krungthai Connext นะครับผมพอเรา add มาเป็นเพื่อนแล้วนะครับทีนี้หน้าต่างตรงนี้คือจะเป็น ไลน์ แล้วนะครับเราก็ไปที่ปุ่มตั้งค่าในแอปพลิเคชัน ไลน์ เลยนะครับพอเรากดปุ๊บมันจะเด้งเข้ามาในแอป ไลน์ ให้เราเลยนะครับแล้วเราก็ add เป็นเพื่อนพอ add เป็นเพื่อนปุ๊บเราก็มาสู่หน้านี้นะครับพอเข้ามาสู่หน้านี้นะครับก็กดไปที่ตั้งค่านะครับ ครับมันก็จะขึ้น setting มาให้เราเลยครับ ตรงนี้มันก็จะถามเรานะครับเราสามารถสมัครได้หลายช่องทางด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็น Krungthai Next หรือว่าเป๋าตังแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับหรือว่าสมัครผ่านบัตรประชาชนนะครับในกรณีนี้ถ้าง่ายที่สุดเลยนะครับเรามีแอป Krungthai Next อยู่แล้วนะครับเรากดไปเลยครับกดไปที่ Krungthai Next ครับ หลังจากนั้นนะครับมันจะขึ้นมาหน้านี้นะครับดำเนินการสมัครนะครับเราก็กดไปเลยครับสมัครอย่างมั่นใจนะครับมันก็จะทำการ Connect กับแอปพลิเคชัน Krungthai Next นะครับตรงนี้นะครับให้เรากดรหัสยืนยันนะครับเป็นรหัสที่เราเอาไว้ทำธุรกรรมทางการเงินเลยนะครับเป็นรหัสพินหกหลักนะครับที่เอาไว้เข้าสู่แอปของ Krungthai Next นะครับกดเข้าไปเลยครับ กดตรงนี้นะครับเป็นการยืนยันว่าเราจะยินดีสมัครเข้าใช้บริการ Krungthai Connext นะครับเป็นการแจ้งเตือนนะครับเงินเข้าเงินออกของธนาคารกรุงไทยของเรานะครับไม่เข้า อ่าตอนนี้เปิดเรียบร้อยนะครับมันก็จะแจ้งมานะครับว่าคุณได้สมัครใช้บริการ Krungthai Connext เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่า อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับต่อไปนะครับสำหรับตรงนี้นะครับจะเป็นวิธีการสมัครผ่านบัตรประจำตัวประชาชนนะครับในกรณีที่เราไม่มีแอป Krungthai Next นะครับหรือว่าเราไม่มีบัตร เอ ที เอ็ม ที่จะเข้าแอป Krungthai Next เราสามารถสมัครผ่านหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนได้นะก่อนอื่นเราต้องมา add เพื่อนใน ไลน์ นะครับเป็นของ Krungthai Connext นะครับผมให้พิมพ์ตาม ที่ผมขึ้นหน้าจอให้เลยนะครับ Krungthai Connext เป็นภาษาอังกฤษนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้กดไปที่ตั้งค่านะครับ มันจะขึ้นมาหน้านี้นะครับ คุณยังไม่ได้สมัครใช้งานนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เลือกไปที่บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ เลือกไปที่บัตรประชาชนนะครับ เราก็จะทำการ Connect นะครับ และตรงนี้เป็นเงื่อนไขของมันนะครับ เราสามารถเลือกได้เป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าสะดวกภาษาไทยก็ภาษาไทยนะครับ แล้วกดยอมรับทุกเงื่อนไขนะครับ แล้วก็กดยอมรับไปครับ หลังจากนั้นนะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะให้เรากรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนแล้วหมายเลขโทรศัพท์มือถือที่เราลงทะเบียนไว้กับธนาคาร Krungthai นะครับ ตอนเปิดบัญชีนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้สำหรับต่างชาตินะครับ หรือว่าที่ไม่ใช่บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ใช้พาสปอร์ตนะครับอ่าสำหรับคนไทยนะครับ กรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนไปเลยครับ ครับ เมื่อกรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็กดถัดไปครับ มันจะส่งรหัส โอ ที พี มาที่หมายเลขโทรศัพท์ของเรานะครับ ให้นำรหัส หก หลัก ของข้อความนะครับ มาใส่นะครับ เมื่อใส่ถูกต้องแล้วนะครับ กดยืนยันครับ
Line, line.
แล้วก็จะมีข้อความส่งมานะครับใน ไลน์ เลยนะครับ ว่าคุณได้สมัครใช้บริการ Krungthai Connext เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องมีแอปพลิเคชัน Krungthai Next นะครับ สมัครผ่านหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนพร้อมกับโทรศัพท์ได้เลยนะครับ แล้วก็เราก็จะสามารถดูแจ้งเตือนต่างๆนะครับ เงินเข้าเงินออกเงินไหลไปทางไหนอะไรประมาณนี้ได้หมดเลยนะครับ ก็เป็นวิธีการยกเลิกนะครับ ยกเลิกบริการ Krungthai Connext นะครับ เป็นการแจ้งเตือนนะครับ ถ้าเรารู้สึกว่ารำคาญหรือว่าเราไม่อยากจะสมัครละ ไม่อยากให้ใครรู้ผ่านไลน์เรานะครับ เราก็เข้าไปเลยครับ เข้าไปในไลน์ของเราเลยนะครับ แล้วก็ไปที่ Krungthai Connext ที่เรา add ว่าเป็น add มาเป็นเพื่อนนะครับ ที่เรา add มาเป็นเพื่อนนะครับ หลังจากนั้นกดไปที่ตั้งค่านะครับ ตรงนี้นะครับมันจะมีเมนูขึ้นมาการปิดแจ้งเตือนนะครับ แสดงบัญชีของฉัน แล้วก็ยกเลิก Krungthai Connext ตรงนี้นะครับ ถ้าเราต้องการจะยกเลิกจริงๆนะครับ ก็กดเข้าไปเลยครับ ยกเลิก Krungthai Connext นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ถ้าเรากดยืนยันไปก็คือ ยกเลิกใช้บริการเท่านั้นเองนะครับ ง่ายมากเลยนะครับนี่ครับกดไป มันก็จะมีรายแจ้งเตือนมานะครับ ยกเลิกใช้บริการเรียบร้อยแล้ว กลับมาสมัครอีกครั้งหนึ่งนะ อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับสำหรับวิธีการสมัครและยกเลิกบริการ Krungthai Connext ตรงนี้นะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ ไว้พบกันใหม่ครับ คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ